ดู โอ้ย สงสัยกับรถ
รถนี่มันหะซื่อๆนี่มันหะซื่อๆนี่มันหะซื่อๆนี่มันหะบางหันเนี่ยบางหันมันต่ำมันสูง เวลาเขาใจหงามาเนาะ ใจหงามาเนาะ
เออ นนวิ่งกันมา มาหมดบ้านโอ้ยดีใจแบงค์มาแล้วนู่นนู่นนู่น นู่น
เร็วมาเร็วมาเร็วดิโอ้ยมันดีใจดีใจเว้ย
มีดีใจ
ดีใจเว้ย ดีใจดีใจดีใจบอกรู้ดีใจนะ
ไปแล้วมาหมดบ้าน มาหมดบ้าน พอแบงค์คนเดียวเลยแบงค์ไปนานหรอไม่มา มาแล้วมาหมดบ้าน ได้บนให้แบงค์ พ่อจ๋ามาแล้วลูก หมู อ้าว พ่อจ๋ามาแล้ว โอ้ยดูเขาดีใจ พ่อ ดูวิ่งไปรับรถพ่อ ดู โอ้ย โอ้ยวิ่งมารับพ่อจ๋า
โอ้ย
พ่อจ๋ามาแล้ว นู่น มารับทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เดี๋ยวก่อนโอ้ย
พ่อจ๋ามาแล้วเหรอ นู่น
มาถอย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 
เดี๋ยวให้พ่อถอยก่อนลูก
เดี๋ยวเราลูก
เดี๋ยวให้พ่อออก
โอ้ยเดี๋ยวกันไหนดอก
นู่น
เดี๋ยวก่อนลูก
มีอะไรมาฝากจู
เอาขนมปังมาฝากหมีอยู่มา
โอ
นี่มานี่มาลูกมา
้ยดู
อยู่ไหมมา
มีอะไรมาฝากจูบ้างพ่อ นู่นใครแม่
ไหนไหนไหนติ๊กดาวพ่อดูก่อนเด้อตอนเช้าติ๊กดาวติ๊กดาวพีทก่อน วันนี้ก่อนลูกมา
อาบน้ำครึ่งตัว
ติ๊กดาวก่อนติ๊กดาวก่อนติ๊กดาวพีท
ไม่ว่า นู่นนู่น
ดาวพีทนะโอเค ยามลูกยาม
โอ้ย
พอไปตัดหญ้าครับ
โอ
สองคน้ เลยจ้า
ย นู่นมีคนบน
คนไม่นี่ก็ได้
ไปตั้งนาน นึกว่ารถเป็นอะไร โอ้ย
เป็นหยังดอกถนนมันเขายาก ถนนมันเขายากต้องเข้าใจ เข้าใจบ่ตรวจสอบเอา
ทำไมเอาหญ้ามาน้อยจังเลยแบงค์
โอ้ยมันเหลืออยู่นี่เอามาบ่เบิดเทื่อได้นี่
นุ่นเช็คดูหญ้าได้ประสิทธิภาพไหมหญ้านี่
เอาไปเอาไป
หญ้ามีคุณภาพไหมเช็คดูก่อน
เจริญ
<laughs> ใช่ไหมพี่ปุ้ย อ่ะเช็คพากันเช็คก่อน
เอกโอ้
สงสัยกับท่อรถนะ
พะโล
<laughs> สงสัยกับท่อรถ
ในการโอ้โห โอ้
นุ่น
โหโอ้โห โอ้ลูก พี่มันต้องไปสิพี่มันต้องไปสิ
ไปแล้ว
พี่มันต้องไปสิ ต้องไปสิของพ่อ รถหนูต้องถนอมเด้อหยัง จมหยัง บ่
โอ้แบงค์ขี่รถเขาพังหมดเลย
โอ้ยรถมันต้องใช้งานเนาะรถมันเบาเด้อ
โอ้ นู่น
เนาะ
แบงค์ขับรถไม่ถนอมเลย
ถนอมเดียวถนอมสุดๆเนาะเจ้าของนี่ก็พูดนี่ว่าหาไอ้ดอก
เช็ครถก่อน
เนาะ
รถเขาไว้ไปเที่ยวนะแบงค์
โอ้ยเนาะออกแม่เบิ่งบ่แม่รถ
โอ้ มันเป็นยังไงรถนี่สงสัย
ใส่งานรถใส่งาน
รถ โอ้ย นู่นเสร็จ ไปแล้วมาหมดบ้าน มาหมดบ้าน พอแบงค์คนเดียวเลยแบงค์ไปนานหรอไม่มา มาแล้วมาหมดบ้าน
เป็นหยัง
ได้บ่นให้แบงค์
ฮะ
ไปนานไม่มาดูลูกเลยอ่ะวิ่งกันมา มาหมดบ้าน
โอ้ยโอ้ย
มารับรถ มารับรถ แบงค์มาแล้วเหรอ โอ้ยดีใจแบงค์มาแล้วนู่นนู่นนู่น โอ้ยแบงค์มาแล้วนู่นใครแม่ ไม่ใช่แค่น้องจูดีใจนะ
เร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยมันดีใจมีดีใจเว้ย
มีดีใจ
ดีใจเว้ย รู้ดีใจรู้ดีใจรู้ดีใจว่ะรู้ดีใจนะรู้ดีใจเว้ยรู้ดีใจนะ
นู่น แบงค์มา
ไปลงมาดาวมา
นู่น
ดาวแล้ววะ
แบงค์แม่มา
โอ้ย
สำรวจรถ สำรวจรถ โอ้ยแม่ว่า แม่ว่าอย่าไปดันรถ เอาลงให้หน่อยพี่นุ้ย สงสัยกับรถ
รถมันหะซื่อๆนี่มันหะซื่อๆนี่มันหะซื่อๆนี่มันหะบางอันเนี่ยบางอันมันต่ำมันสูง เวลาเขาใจหยามาเนาะ ใจหยามาเนาะ
เออ โดน แบงค์มาช้าเหรอ ทำไมมาช้าจังเลย โอ้ยเป็นห่วงแบงค์ไปตัดหญ้าตั้งนาน
ตัดค่าเดียวนะ
ทำไมมาช้าจังเลยเป็นห่วงแบงค์
เร่งเดี๋ยวนะ เร่งเดี๋ยวนะว่ากันเร่งเดี๋ยวนะ
มีแต่คนเป็นห่วงแบงค์เลย
เร่งเดี๋ยวนะ
มีแต่คนเป็นห่วงแบงค์ทำไมไปนานจังเลยแบงค์
ไอ้งานตัวนั้นถนนตันหน้ามันเข่าหญ้า
เออ พอคิด บ่นให้แบงค์ ไม่กินนะ ไม่กินหรอกแต่ว่าจะคุยกับแบงค์เป็นห่วงแบงค์ใช่ไหมพี่ปุ้ย
การเนี่ยถนนหน้ามันเข่าหญ้าเรือเด้อเดี๋ยวถนนหน้ามันเข่าหญ้าเรือ
คนนี้พี่ปุ้มปุ้ย เห็นพอควานแบงค์มารีบวิ่งมารับกันหมดบ้านเลย ว่าไม่ให้ไปอีก ไปแล้ว อ่ะวิ่งตามรถ วิ่ง